สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ ที ซี คลินิก และเดอะคลินิกทุกสาขา
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายัน หน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือมาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
รอน้องรอรอขันหมากพี่มา ทุกวันตั้งตา รอขันหมากมาถึงบ้าน หลายเดือนแล้วนะ ไม่เห็นพี่มาแต่งงาน รู้ไหมทางบ้านน้องเตรียมข้าวของรอไว้ จะให้น้องคอยคอยขันหมากอีกกี่วัน น้องเศร้าโศกสัน ทุกทุกวันข้าวกินไม่ได้ อย่าหลอกอย่าลวงกันเลยพ่อพวงมาลัยหากรักน้องจริงจากใจ รีบเตรียมขันหมากพี่มา อย่าให้น้องต้องกลายเป็นไม้ ขันหมากมันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะนินทา หากพี่รักจริงก็อย่าประวิงเวลา รีบมาแต่งตามสัญญา พี่จ๋า อย่าช้าเลย อย่าให้น้องตรมระทมทุกใจ น้องไม่เคยรักใครพูดออกจากใจน้องเลย หากพี่รักจริง ก็อย่าโมนิ่ง อยู่เลยหากแม้ พี่ยังทำเฉยเมย น้องคงต้องกิน ยาตาย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหสวัสดีคร
อลังการครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ับ
ครับพี่โอ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยใจแดนซ์สตูดิโอนะครับ
โหสะพึงสะพานมากเลย
อลังการไหมครับคุณแม่ครับ
อลังการงานสร้าง
อลังการ
นี
มากค่ะ
่
นี่บอกแล้วว่าพี่โอ่งมาทั้งทีทางรายการต้องจัดรับรอง
ค่ะ
นี
อื่ ม
ให้ทักทายครับพี่โอ่งกับแฟนๆรายการครับ
ก็ สวัสดีค่ะ เอ่อ นานๆเนาะ นานๆจะได้ออกแบบอะไรที่แบบ เอ่อ อลังการงานสร้างแบบชุดสวยงาม
ก็บอกแล้วว่าพี่โอ่งมาไง
นะ
ครับ
คือพี่โอ่งอ่ะเป็นทายาทของลูกทุ่งแท้ที่เขาเรียกว่าตัวพ่อตัวแม่เลยคือราชินีลูกทุ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นน้องสาว
เป็นน้องสาวของพี่พึ่งคนที่สิบ
คนที่คนที่สิบอา
คนที่สิบค่ะ บางทีไปไหนมาไหนเขาบอกว่าใช่พี่พี่พึ่งหรือเปล่า
อืม
โอ้โหแก่ไป
<laughs>
<laughs> แก่ แหมทำผมแค่นี้ก็จะบอกว่าเราแก่แล้ว
พี่บอลพี่บอล จริงๆไม่นะ
เออ
เออ
จริงๆก็ยังยังใช้ได้อยู่เตะปี๊บดังอยู่
ค่ะ ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
เออยังได้อยู่
ยัง
ยังได้
ยังได้
ได้อยู่ยัง
อยู่ ยังได้อยู่
อยู่
คล่องแคล่วอยู่เลย
ค่ะยังได้อยู่ค่ะ
ก็
เพลงเมื่อสักครู่นี้ครับ เพลงที่เอามาฝากแฟนๆ ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ
เป็นเพลงของพ่อไวยพจน์ค่ะเอ่อ
ครับ
ชื่อเพลงว่ารอขันหมาก ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพี่พึ่งก็เคยร้องเพลงนี้ไว้
อื
แล้ว
อืม
ม
ก็หลังจากที่พ่อไวยพจน์เสียไป ผมก็นำเพลงของพ่อมาร้องอยู่สามเพลง
ครับ มีเพลงอะไรบ้างครับ
มีนักร้องบ้านนอก มีแก้วรอพี่
อะ
แล้วก็เพลงรอขันหมาก
โอ้โฮเพลงคลาสสิกหมดเลยอมตะอืม
เขาเรียกว่าเอามาบันทึกเสียงใหม่ ค่ะ เพราะว่า เอ่อ หลังจากที่เป็นอะไรเนี่ย ขนลุกตลอดเราพูดถึงเพลงของเออ
พอพูดถึงพี่พึ่ง
ใช่ใช่เพราะว่าเขาราชินีไง
คือ
ครับ
ราชินีลูกทุ่งอ่ะแต่ถึงบอกว่าพูดขนลุกนี่ให้หวยด้วยนะใกล้แล้วอ่ะวันที่สิบหกอ่ะอืม <laughs>
ใกล้แล้วใช่ไหม
<laughs> ใกล้ใช่ไหมครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ค่ะ
เออ
ก็อย่างที่บอกว่าหลังจากที่เพลงบางที่ไปร้องไม่ได้มีลิขสงลิขสิทธิ์อะไรกันอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยนำเพลงของพี่พึ่งมาร้อง ไม่ใช่ว่าบางคนบอก เอ๊ะ ร้องเพลงแล้วทับเพลงของพี่พึ่งหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่นะครับ
อืม
เรากำลังสืบสานเพลงของพี่พึ่งต่อ
อ
ค่ะ เรียก
อืม
า
ว่าไม่อยากให้เพลงนี้มันหายไป เท่านั้นเองค่ะ
ครับ
เพราะว่าก็เนาะก็เป็นเหมือนทายาทอ่ะตอนนี้ใครที่พบเห็นเนี่ยก็จะมี พี่โอ่ง
ค่ะ
ครับ
ที่เราเรียกกันว่าพี่โอ่งน้องเพชร
ค่ะ
อ
ค่ะน้อง
ครับ
า
ไก่
ที่ตอนนี้
พี่ไก่จัน
แล้วก็พี่ไก่
ค่ะ
จวง
จัน
ค่ะ
ครับ
จวง
ใช่
ก็จะเป็นทายาทที่ยังสืบต่อ
ค่ะ
ยังสืบต่อผลงานดีๆของพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะ
ก็ต้องบอกว่าเวลาที่ไปไหนก็ตามที่มีโอกาสได้ไปร้องเพลงเนี่ย คนก็จะส่งเสียงมาเลย
ส่วนใหญ่แฟน ๆ ถามอะไรกันบ้างครับที่ที่เขายังส่งกำลังใจมา
ส่วนมากก็ยังบอกว่า ยังคิดถึงเพลงของพี่พึ่งมากกว่า
อา
ร้องเพลงนี้ได้ไหม ชอบเพลงนี้ได้ไหม เพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะตะโกนขึ้นไป
ครับ
ยิ่งเพลงของพี่พึ่งยิ่งเพลงเก่าๆเนี่ย คนยิ่งอยากฟัง
เนาะ
และยิ่งนักร้องประกวดเนี่ย ก็จะเอาเพลงเก่าๆ ซึ่งร้องยากๆ เพลงครูๆเนี่ยเอามาร้อง เราก็มีโอกาสได้ไปนั่งฟัง
อืม ครับ
ไปเป็นกรรมการตัดสินนักร้อง เรามีความรู้สึกว่าเราภูมิใจ
อา
มีคน อุ๊ย เด็กรุ่นใหม่เอาเพลงของพี่พึ่งมาร้องแล้วก็
มาเป็นต้นแบบ
ใช่ มาเป็นต้นแบบ แล้วก็มันเป็นอะไรที่เขาเรียก เขายังสืบสานกันอยู่กับเพลงคำว่าลูกทุ่งด้วย
ครับ อา
อืม
ในท้ายที่สุดนี้ครับ อยากให้พี่โอ่งฝากดีกว่า ในฐานะที่ต้องบอกว่าเป็น <tsk> เขาเรียกว่าเป็นต้นแบบอีกหนึ่งท่านของวงการลูกทุ่งเนาะพี่ใหม่เนาะ
ใช่ก็คือแบบว่ามาวิวิธีการที่จะ
ค่ะ
ใช่ ในการร้อง
อะไรต่างๆนาการร้อง
ต่าง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นใหม่ ๆ เนี่ยครับ อยากจะฝากอะไรถึงน้อง ๆ บ้างครับ
ยังไงก็ฝากคำว่าลูกทุ่งเอาไว้นานๆนะคะ
อืม
เพราะว่าลูกทุ่งเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมไทยของเรา แล้วก็มันเป็นอมตะ และอีกอย่างหนึ่งความหมายของคำว่าลูกทุ่งเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่ยืนยาวมากนะคะผมก็ยังสืบสานกับเพลงของพี่ผึ้งอยู่แล้วก็ผลงานเพลงของตัวเองมีทั้งช่อง YouTube มีทั้งอะไรอย่างเงี้ย
อา
เออติดต่อติดต่อได้ที่ไหน
เรียกว่า
เออยังไง
บ้างติดต่อได้
ก็มีมี
บ้างครับ?
ที่ไหนบ้าง
สลักจิตดวงจันทร์แฟนเพจนะคะใน YouTube นะคะใน
อาเซิร์ชได้เลย
TikTok
อืม
อื
เรียกว่าเรากลัวเรากลัวหาไม่เจอมีมีงาน
ม
พี่โอ่ง
ก็เรียกเรียกกันได้นะแต่งานฟรีก็เบาๆหน่อยนะ
อ่า
อา ไปทุกงานยกเว้นงานฟรี อา
ก็ไปได้บ้างไปได้บ้างค่ะ
จริงๆอ่ะก็คืองานวัดงานวางานทำบุญทำทานอะไร
ค่ะ
ครับ
พวกนี้ครับงานช่วงนี้ใครต้องการเพลงลูกทุ่งแท้ไปประดับเขาเรียกประดับเกียรติประดับในงานสร้างความสุขให้กับในงาน
ในงานเนาะให้ความสุข
ค่ะ
ก็ติดต่อพี่โอ่งไปได้
ได้ค่ะ
บรรยากาศอารมณ์แท้ๆของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยจะได้ถ่ายทอดสู่คนฟังแล้วก็คนชมหน้าเวทีด้วย
ครับ วันนี้
ติดต่อไม่ได้เลยครับตามด้านล่างนี้เลยอืมแต่เรา
ครับ ถ่ายรูปไว้ก็ได้เนาะ หน้าจออา
ถ่ายไว้ถ่ายไว้แคปไว้อยากจะติดต่อพี่โอ่งอยากจะโทรหาเป็นการส่วนตัวแคปนี่เก็บไว้เลย
ค่ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณพี่โอ่งมาก ๆ ครับ กับการให้เกียรติรายการเมาท์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆคร บ
อาขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยครับ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition ครับ และ GoGo On My จากธรรมชาติสู่ชีวาคุณครับ
ขอบคุณรวมไปถึงนิสิตเซรั่มครับหน้านุ่มดูใสใครๆก็รักเออใครๆก็ทัก
ทัก แน
<laughs> ใจใครๆก็รักนะแล้วก็สุดท้ายเลยก็ต้องขอบคุณชุดสวยๆครับจาก
่
Joy Studio ครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้เวลาหมด หมดเวลาแล้วนะครับ เราทั้ง สาม คนพร้อมทีมงานเมาท์ข่าวชาวลูกทุ่ง ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ